สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่หน้าบ้านลุงนะครับ กับจ่าอาร์ตแล้วก็หมวดปาล์มครับ มอไซค์ใครนะครับนะ ไปแล้ว โอ้ น่าจะเป็นทีมงานของช่างพง
รถยนต์รถยนต์รถยนต์ไฟไม่เอาเอ็ม
ได้เป็นทีมงานช่างพงนะครับ อันนี้เราก็ เดินตรวจการนะครับ เดินตรวจการกับจ่าอาร์ต
อ๋อฝั่งนู้นก็จะเป็น
ทีมงานสั่งพงมั้ง
ช่างพงช่างพง
โอ้เสียงจิหลีดวะเนี่ยจีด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  นี่ครับหมวดปาล์มยังไม่หลับไม่นอนนะครับ ดึกดึกดื่นดื่นนะครับ ดึกดึกดื่นดื่นไม่ยอมนอนนะครับ
เสียงรถเหมือนเสียงรถจ่าเอ็มเลยอะ คล้ายๆคล้าย
ทอแตงทอแตง
ไม่รู้รถใคร
นี่ครับหมวดปาล์มทำอะไรไม่หลับไม่นอน ทำอะไรครับ
กำลังเปลี่ยนปกอยู่
อ๋อเปลี่ยนปก
ตอนแรก ไม่เหลืองไม่ได้เหลือง
เปลี่ยนปกให้จ่าอาร์ต Channel อยู่นะครับ
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
เป็นแผนกไอ้กราฟิก
<laughs>
กราฟิกนะครับ graphic designer โอ้ดอกนี่งามเถอะ
เหลือง
เอารถใครมานะครับ รถใครมานะครับเนี่ย ดึกดึกดื่นดื่นขนาดนี้ ยังไม่หลับไม่นอนนะครับ4 ทุ่มเนี่ย4 ทุ่มแล้วเนี่ย <laughs> ใครอ่ะใครอ่ะ ใครอ่ะ โอ้มีเซ่มาใส่
ผู้ใดวะ
น่าจะรู้จักกันนะน่าจะรู้จักกัน น่าจะรู้จักกันนะครับ เพราะกล้ามาหยอกใจ
ช่างพงหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่นะครับ ผู้ใดวะ ช่างชิดหรือเปล่า
มาอีกคันนะครับนุ่น หู
นักข่าวหรือเปล่าครับ
โจ้เปล่าโจ้เปล่า ดึกดึกดื่นดื่นนะครับ มาอีกนะครับ เราก็ตรวจการอยู่หน้าบ้านนี่นะครับ เพราะว่าช่วงนี้จะครบ1 ปีแล้วนะครับคดีของลุง เผื่อมีอะไรแปลกปลอมนะครับ เข้ามา เราก็ประจำการอยู่ที่หน้าบ้านกับจ่าอาร์ตหมวดปาล์มนะครับ
เป็นการครับอยู่กับใจ
วิโก้ผู้ใดว่าเขาต้องไปสืบสวนนะเนี่ย
ไป
วิโก้ครับตรงนั้นเนี่ย
อ๋อ
<laughs> เซ่แทดแทดมา รู้จักกันรู้จักกัน เห็นหน้าไม่ชัดมองเข้าไปในรถเนี่ย รถใครมานะครับ รถใครมานะครับกลับรถครับไม่ขี่มานะครับ เอ็มเดอร์หรือเปล่านะ รถเอ็มเดอร์เอ็มเดอร์
ยินเดอร์ดิ
เอ็มเดอร์ นะครับ น่าจะรถเอ็มเดอร์นะครับ
มาส่งใครหรือเปล่า
มาส่งพี่เสือ
มาส่ง ไอ้ช่างดำหรือเปล่า
เสื
อ๋อ
อพาไป สองคันนะครับ เมื่อกี้นะครับวีโก้คันหนึ่งนะครับอันนี้เป็นรถแวนนะครับรถแวน ของน่าจะของพี่เอ็มเดอร์นะมาส่งพี่เสือพาไปนะครับ เป็นบรรยากาศล่าสุดที่หน้าบ้านนะครับ
ไปแล้วนะครับ
อันนี้เราตรวจการทั้งคืนแน่นอนครับ เวลาน้อยครับเวลาน้อย
เดินวนครับช่วงนี้ บ้านครับ
ก็ได้ยินข่าวพรุ่งนี้ได้ยินข่าวว่าคนดังจะมากกอกนะครับ ว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าต้องรอดูนะครับ วีโก้เข้าไปพักผ่อนแล้วนะเมื่อกี้ออกมาจากบ้านช่างพงนะครับน่าเป็นทีมงานช่างพงนะครับ มองเข้าไปไม่ชัดนะครับเห็นหน้า นี่ฝั่งภูเหล็กไฟนะครับข้างหน้านะเป็นภูเหล็กไฟ มืดแล้วนะครับมองไม่เห็นตอนเช้าบรรยากาศดีมากครับตอนเช้าจะมีหมอกนะครับ หันมาทางหน้าบ้านบ้างนะครับจ่าอาร์ตยังอยู่นะครับจ่าอาร์ต
นี้ก็เป็นบ้านของลุงจิมนะครับน่าจะอู้อยู่นะครับ ส่วนตรงนู้นก็เปิดไฟส่องสว่างไว้นะครับ ลางๆนะครับลางๆที่สุดนะครับ
อาร์ต ถือกล้องนะ แล้วไปยับรถมันนะจอดหน้าบ้าน ได้รถได้ช็อตรถเดี๋ยวฝากกล้องกับจ่าอาร์ตนะเดี๋ยวไปเอารถมาจอดตรงนี้
ก็อยู่กับจ่าเอ็มนะครับ
รถกลางห้องของนะ
เอ็มเอาเลี่ยมไหน เลี่ยมไหนใช่ไหมเดี๋ยวผมจะจอดนี่ แปดแล้วเนาะ
ยาวเลยเดี๋ยวจนไอจอดรถ
โอเคครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามช่องจ่าอาร์ต Channel ด้วยนะครับ ตรวจการนะครับเราก็ตรวจการนะครับช่วงนี้ ใกล้จะครบคดีโอ้ใกล้จะครบ1 ปีนะครับ ใกล้จะครบคดีใกล้จะครบ1 ปีแล้วนะครับ มอเตอร์ไซค์ใคร มาจากไหนนะครับ น่าจะเป็นวัยรุ่นนะครับน่าจะเป็นวัยรุ่น นี่ก็เป็นน่าจะ ช่างพงนะครับกลับบ้านเหรอครับ โอเคครับ กลับบ้านบ่พี่พง เจอกันพรุ่งนี้ครับ ฮอดวัง6 โมงนี่แหละ อ๋อ โอ้ เอาแล้วนะครับ ดึกเดือน ไม่หลับไม่นอนเสียบเข้าหน้าบ้านลง โอ้ ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับจ่าเอ็มนะครับ
ย้ายรถมานะครับ
ย้ายรถมา
จอดหน้าบ้าน
โอเคนะครับ
เรียบร้อยประจันบาน สิบไหลใส่รถลงหรือมั้งขาเกียร์ไปอยู่
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
นี่ครับ บรรยากาศล่าสุด จอดรถไว้นะครับเดี๋ยวเข้าไปนอนในบ้านนะครับ นี่ครับหมองนอน เอาไปสี่หมองนอนเนี่ยเจ้าเบิ่งกันเจ้าถามหลายหลายนะ นั่นนะครับโซฟาเห็นโซฟาข้างในปะ นี่ครับโซฟาข้างในนะครับ เอาปิดแฟลชก่อนมันสะท้อนนี่ครับ โซฟาข้างในครับนอนในนั้นนะครับ ลุงเพิ่นเปิด
เปลี่ยนปกแล้ว
ประตูไว้ถ่ายอยู่เพิ่นไม่ได้ล็อกนี่เพิ่นไม่ได้ล็อกประตู โอเคนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ ถ้ามีอะไรอัปเดตคลิปหน้ามาเจอกัน แน่นอนครับ ทั้งคืนนะครับคืนนี้ อยู่กันทั้งคืน เพราะว่าเวลาเราน้อยนะครับ เอารถมารถมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อนรถเผยมาเนี่ย อ๋อมอไซค์ครับมอไซค์ โอเคนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ